สวัสดีครับ อยู่กับพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์ วิถีพึ่งตนเองครับผม เสียงดังปะเนี่ย เดี๋ยวเราไปให้ปุ๋ยต้นฝรั่งกัน ตอนนี้เริ่มบำรุงแล้วเนาะ เอารถไถน้อย จากตาคีมาไว้นี่เรียบร้อยนะ เดี๋ยวเราไปขนปุ๋ยกัน ปุ๋ยอินทรีย์นะที่เราใช้ ก็พาไปให้ปุ๋ยต้นฝรั่งกันเนาะ เดี๋ยวตามดูกัน ครับผมก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะ จะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆของใคร เสียงดังปะขนปุ๋ยก่อน
เอาใจ
ทำมางานหนักด้วย
ฮะ
มันไม่ได้ทำเพื่องานหนักนะ ไว้ใส่หมาเลย
นั่นเลย
พอได้อยู่มั้ง คานใช้เหล็กกล่องมันใหญ่อยู่นะ
คานนะกลัวสังกะสี
ต้องยกไว้แนวคาน เราจะช่วย ตั้งไว้แล้ว
เออจะได้เอาลงง่าย
อืม มันเปิดข้างก็ได้เนาะ ทำไมกูไม่รู้จะช่วยยังไง
ๆโอ้
ช่วยตอนเอาลงแล้วกัน
เออจะดูก่อนว่าสักกี่ลูกดิ
ปุ๋ยอินทรีย์มีพี่ๆถาม ว่าขายไหม จริงๆมันคืออินทรีย์วัตถุแบบผงนะ ต้องขายปุ๋ยไม่ได้นะพี่นะ
อืม
<laughs> มันเป็น มันเป็น มันเป็นสารปรับปรุงคุณภาพดินที่มี
อ่า
สารอาหารสำหรับพืชนะ ใช้แค่นี้แหละ แล้วก็มีตัวหนึ่งเป็นอะมิโน ตัวนั้นจะใช้ เร่งต้น
แต่ตัวนี้ขายไม่ถูก
บางช่วงฮะ
ราคามันสูงขายไม่ถูก
อืม ไอเนี้ย ถ้าใครสนใจก็มารับหน้าแปลงอะกระสอบละสี่ร้อย ถ้าส่งคงจะส่งยากอะ มันขนส่ง <laughs> ไม่แบกให้แน่
ส่งก็มีแต่ถุงเล็ก
อ่า มีแต่ถุงเล็กห้ากิโลนะหนึ่งร้อยแปดสิบบาท
ผมว่าใส่น้อยก็ไม่ค่อยเห็นผลนะ
อืม แต่ถ้าใครผ่านมานะสุพรรณบุรีของพี่น้องก็โทรมาก่อนนะครับ กระสอบละสี่ร้อยใส่ไปเลย รับประกันความหวานเนาะเอ่อข้างในจะเป็นมูลสัตว์ หมักหกเดือน ผสมโดโลไมต์ ซีโอไลท์แล้วก็ล็อกฟอสเฟต มูลสัตว์เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับฤดูกาลนะที่หาได้
ดูดูดูยางฝั่งนู้นหน่อย
แอร์เลย มันเติมลมยัง
เติมแล้ว
กูว่ามันไม่ไหวแล้วนะ พอได้ไหม
อ๋ออย่างเงี้ยยังได้อยู่เพราะว่ามันจมอยู่ในรอย
มันเนี่ยเลย
เออ
ได้ใช่ไหม
ได้ได้ ไปแค่นี้ก่อนนะ
เออสงสารมัน <laughs> อีกสองลูกกูว่ามีดื้อๆแน่เลย
อืม แค่นี้ก่อน แค่นี้ก่อน
กระสอบเป็นกระสอบเก่านะ มันมันเป็นกระสอบปุ๋ยมา
อ๋อ
ใครสนใจก็มารับได้ปะเดี๋ยวเราไปแปลงกัน ไปเลย ไปเดี๋ยวเราไปรอพี่ม่อนที่แผง ตอนแรกว่าจะขึ้นรถไปด้วยนะ สงสัยรถจะไม่ไหวเอ้ยล้มแล้ว เอ้ยยังได้อยู่ ไปเดี๋ยวเราไปดักด้านหน้ากัน มาแล้ว เฮ้ยแสดงว่าแข็งแรง ระวังเหยียบสายกิ่งเว้ย ตรงยาวๆเลย ไม่ได้ตัดหญ้าเผื่อมาฝั่งนี้ ครับผมต้อมก็พามาดูวิธีใส่ปุ๋ยเนาะคือกระสอบหนึ่งอะห้าสิบกิโลต้อมจะใส่อยู่สามต้นต่อกระสอบอะเนาะก็คือให้เยอะๆไปเลยเพราะว่าปุ๋ยที่ต้อมใช้เนี่ยมันย่อยสลายมาอยู่แล้วแล้วก็เป็นการเติมอินทรีย์วัตถุในดินคือให้มันอยู่ในดินเราเนี่ยแหละคือแรกๆมันอาจจะดูว่าใส่เยอะไปหน่อยแต่ก็พอเราใส่บ่อยๆเนาะสัก เดือนละครั้งสองเดือนครั้งอะไรอย่างเงี้ยสภาพแวดล้อมดินเราก็จะดีขึ้นสภาพดินเราก็จะดีในปีต่อๆไปนะครับมันก็จะเราก็จะใช้ปุ๋ยน้อยลงไปเรื่อยๆเนาะเพราะว่าดินเราดีแล้วพอหลังจากที่เราใส่ปุ๋ยเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะคุมฟางให้น้ำเนาะตามปกติเลย ก็จะเห็นได้ว่าต้อมจะไม่ไม่ไม่งกปุ๋ยไว้เนาะก็ใส่ให้เต็มแปลงไปเลยเพราะว่ามันก็อยู่ในดินอยู่ในพื้นที่เราอยู่แล้วอันนี้เราก็จะอัดคือในปุ๋ยอันนี้มันจะมีหินภูเขาไฟอยู่แล้วเพื่อช่วยความหวานด้วยช่วงนี้ต้อมทำผลเนาะก็เลยอัดปุ๋ยค่อนข้าง เยอะหน่อยเพราะว่าก็ไม่รู้ว่าจะมีเวลาดูแลเขาเท่าไหร่เราก็เลยกระหน่ำใส่ไปเลยแต่ก็ไม่ได้มีผลอะไรเนาะเพราะว่ามันย่อยสลายมาเรียบร้อยแล้วเนาะไม่ได้เกิดความร้อนอะไรต่อแล้วก็ใครสนใจอินทรีย์วัตถุแบบผงเนาะที่มีธาตุอาหารสำหรับ พืชมาเรียบร้อยแล้วเนาะตัวนี้จะเน้นเรื่องความหวานเพราะว่ามีทั้งโดโลไมต์ล็อกฟอสเฟตแล้วก็ซีโอไลท์เนาะ ช่วยปรับสภาพดินด้วยแล้วก็เพิ่ม โพแทสเซียมเพื่อให้ความหวานกับต้นฝรั่งเนาะ เราก็จะใส่ไปให้ครบทั่วทั้งแปลงอะเนาะเพราะช่วงนี้เริ่มทำผลแล้วก็จะเห็นได้ว่าเราจะมี หลานนะเนาะอยู่ในแปลงตลอดคอยชิมฝรั่งในแปลงเนี่ยมันก็ เราใช้เคมีก็จะเป็นอันตรายต่อคนในครอบครัวอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่า ฝรั่งจากแปลงต้อมเนาะอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนครับผมก็อย่างคำที่เราเคยได้ยินกันบ่อยๆเนาะซับในดินสินในน้ำเนาะเราก็พยายามเติมซับลงไปในดินเราเวลาเราทำผลผลิตอะไรพวกนี้มันก็จะให้ผลผลิตที่รสชาติดีกว่าต้องรับประกันเลยการปลูกผลไม้ไม่ว่าจะเป็นพืชผักทุกชนิดเนาะถ้าใครใช้ ปุ๋ยอินทรีย์การดูแลแบบไม่ใช้สารเคมีนะ รับประกันเลยว่ารสชาติดีกว่าฝรั่งที่ใช้เคมีแน่นอน คือมันจะมี ความกลมกล่อมของรสชาติที่ไม่ได้ถูก เร่งให้มันโตไวอะเนาะอย่างถ้าฝรั่งตลาดเนี่ยลองสังเกตได้เลยคือกินแล้วมันจะจืดๆเราต้องจิ้มพริกเกลือนะฝรั่งสวนต้อมนะพี่ๆที่มาที่สวนนะ ต้อมผ่าให้ชิมเนี่ยไม่เคยใช้พริกเกลือในการเพิ่มรสชาติใดๆทั้งสิ้นนะเนาะ มันก็จะมีบางช่วงที่ฝนตกหนักๆก็จะ รสชาติ drop ไปบ้างแต่ยังไงต้อมก็ยัง confirm ว่าอร่อยกว่าฝรั่งตามท้องตลาดแน่นอน เนาะใครสนใจวิธีการปลูกฝรั่งก็ติดตามได้จากช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองเนาะ วิธีทั้งหมดที่เห็นในช่องเนาะสามารถปรับใช้กับพืชแทบทุกชนิดได้หมดเลยเนาะถ้าเป็นไม้ผลจริงๆต้อมแค่เล่าผ่านตัวฝรั่งเนาะเพราะว่าเออต้อมรู้สึกว่าต้อมหลงไหลในการปลูกฝรั่งเนาะก็เลยเล่าวิธีการปลูกการดูแลพืชแบบอินทรีย์ใน ในการเล่าเรื่องเนี่ยจะเล่าผ่านฝรั่งซะอย่างเดียวโอเคครับก็ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครมีโบนัสท้ายคลิปเนาะวิธีแกะกระสอบปุ๋ยยังไงให้แกะได้ไวไม่ต้องใช้มีดเดี๋ยวตามดูกันต่อครับผมที่แกะ เขาเรียกอะไรแกะได้
อืม
ที่เย็บกระสอบปุ๋ยมา อันนั้นเขากระสอบแล้ว
เราจะดูว่าจะมีข้างข้างนี้จะเป็นเส้นหนา จะเป็นเส้นซ้อนกัน
อ่า
ถ้าข้างนี้เป็นเส้นบาง
อ่า
เส้นเดียว ถ้า ถ้าถ้าเราเห็นทางบางมันจะ
อ่า
เราหันหน้าเข้าทางบางมันจะต้องแกะทางขวา
อืม
แต่ถ้าเราหันหน้าเข้าทางหนาเราต้องแกะทางซ้าย
อ่าโอเค
อ่าอันแรก
เหมือนกันนะอ่า
ถ้าถ้าเราแกะผิดทางแกะให้ตายก็ไม่ออก
โอเค อ่าทีนี้
ส่องลงมาดู บางทีมันก็จะชัดมั่งไม่ชัดมั่ง มันจะมีเชือกของเส้น
อ่า
เสมอ ปลายเชือกเส้นที่สองอ่ะ
อ่า
เราจะดึงออก
เส้นที่อยู่ต่ำเหรอ
อ่าเส้นที่อยู่ต่ำกว่า
อ่า อ่า
แค่นี้เองแล้วก็ไปเลย
อืม ออกแล้ว
เออ
อืม แม่งกูแกะเป็นวันเลย
ถ้าถ้ารู้หลัก ถ้าถ้าคนทั่วไปจะแกะเส้นเส้นข้างนอกก่อนถูกไหมเหมือนคลายปม
อ่าอ่า อืม
แต่นี่มันไม่ใช่เพราะว่ามันเป็นแค่เชือกเส้นเดียวมันขัดกันอยู่
เส้นที่สอง อืม
เราต้องแกะเส้นที่สองคือเส้นที่มันขัดกันไว้
แค่เนี้ย
แค่นี้เลย ยากๆแค่นี้เลย
<laughs> เรียบร้อยครับ อือหือเรียบร้อยวิธีแกะกระสอบปุ๋ย